เงื่อนภาษาอังกฤษตรงนี้เรียกว่า slip knot นะคะ เราจับแบบนี้นะคะ จับด้ายมานะคะ เอานิ้วนิ้วชี้เกี่ยวไหมนะคะ แล้วก็สอดนิ้วชี้ลงไปดึงไหมด้านนี้ออก นะคะ ดึงเส้นนี้ออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เงื่อนหรือปมสำหรับกันหลุดแล้วนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับใช้สองนิ้วก็ได้นะคะ จับด้ายออกมาแบบนี้ วิธีการถักโซ่หรือว่า chain นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นวิธีการที่จะต้องใช้สำหรับงานโครเชต์ทุกงานเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะต้องทำ เงื่อนกันหลุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำเข็มควักมานะคะ สอดเข้าห่วงนี้นะคะ จับให้ดี นะคะ เราก็จะพันเข็มนะคะด้วยด้ายนะคะ โดยการสอดเข็มควักเข้าใต้ใต้ด้ายแบบนี้นะคะ คล้องด้ายออกมา อันนี้คือโซ่ที่หนึ่งนะคะ ถัดไปนะคะ พันด้ายนะคะ โซ่ที่สองนะคะ พันด้าย โซ่ที่สาม นะคะ ก็คือการรอดเข็มเข้าไปใต้ด้ายนั่นเองนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ นี่ก็คือโซ่ที่เราได้ถักไว้ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเปีย นะคะ เป็นเปียเลยนะคะ ถ้าเรานับดูก็จะมีสิบโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่พอดีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือปมหรือเงื่อนที่เราได้ทำไว้ตอนแรกนั่นเอง วิธีการถัก X หรือคอทอหรือควักธรรมดานะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sc หรือ single crochet นะคะ คำย่อ เราจะเห็นว่าเราต้องถักโซ่ก่อนนะคะ เป็นฐาน เสร็จแล้วเราจะแถวแรกเนี่ย เราจะแทงเข้าไปใต้โซ่นะคะ ช่องนี้นะคะ เราจะเห็นโซ่แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ลูปแบบนี้ เราจะแทงเข้าไปใต้ช่องนี้นะคะ ของทุกโซ่เลยนะคะ แทงใต้โซ่ช่องนี้ของทุกโซ่เลย คราวนี้เรามาดูกันนะคะ เราจะขึ้นต้นแต่ละแถว ของ single crochet เนี่ย จะต้องขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งโซ่ทุกครั้งนะคะ เราขึ้นต้นเลยนะคะ โซ่หนึ่งโซ่ แล้ว เราจะแทงเข้าไป ในโซ่ ไม่ใช่โซ่ที่เราเพิ่งขึ้นต้นนะคะ เราจะแทงโซ่เข้าที่เป็นโซ่ที่เราทำไว้ตอนแรก นะคะ หรือเว้นหนึ่งโซ่นั่นเองนะคะ แทงเข้าไปตรงนี้ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไป เอาเข็มไว้ใต้ด้ายนะคะ แล้วก็ พันด้ายออกมานะคะ แบบนี้ เราจะเห็นว่าจะมีอยู่สองห่วงในเข็มของเรานะคะ แล้วเราก็พันอีกเหมือนเดิมนะคะ อ้อมแบบนี้นะคะ นะคะ นี่คือหนึ่งหลัก หนึ่ง x แล้วก็ถักต่อไปในทุกช่องโซ่เลยนะคะ แล้วก็แทงเข้าไปช่องนี้ นะคะ อ้อมผ่าน นะคะ เหลือสองห่วงพันอีกหนึ่งรอบ ออกมานะคะ เหมือนกันนะคะ ถักต่อไปเลย แบบนี้นะคะ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องจับไหม ให้มีความลื่นไหล แล้วก็การดึงเข็มให้มีความสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญในงานโครเชต์ทุกลายเลยนะคะ ลายถึงจะสวยงาม ลายจะสวยแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานได้เรียบสม่ำเสมอ ค่ะ ความสม่ำเสมอของการดึงด้ายของการ น้ำหนักของเข็มที่เราสอดเข้าไปนะคะ ในการดึงด้าย ช่วยให้งานของเรานั้นมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ คราวนี้เราถักมาได้สิบสี่หลัก สิบสี่ x แล้วนะคะ โซ่ของเรามีสิบห้าโซ่นะคะ ในงานนี้ ก็จะเหลือหลักสุดท้ายคือหลักนี้นะคะ หลักนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้คือก็คือเงื่อนที่เราได้ถักไว้ ก็ถักหลักสุดท้ายเลยนะคะ แทงลงไปช่องนี้นะคะ นี่ก็คือครบหนึ่งแถว แถวที่หนึ่งจบแล้วนะคะ นี่จะก็จะแนะนำวิธีการ ขึ้นแถวที่สองว่าทำยังไงนะคะ แถวที่สองนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งโซ่ ทุกครั้งของการขึ้นต้นแถวของ X นะคะ ถักโซ่หนึ่งโซ่ก่อน แล้วก็หมุนงานกลับแบบนี้ เราจะเห็นช่องนี้นะคะ เป็นหลักแรกที่เราจะทำนะคะเราจะแทงเข้าไปช่องเนี้ยทุกช่องนะคะ โดยการผ่านสองห่วงเนี่ย สอง สองห่วงที่เรา ทำไว้ในแถวแรกนะคะ ดูเลยนะคะ แทงเข้าไปผ่านสองห่วงนี้นะคะ แล้วก็อ้อม ได้นะคะ วักได้ออกมา อ้อม วักได้ออกมา ค่ะ นี่คือหลักหลักแรกนะคะของ X แถวที่สอง ต่อไปทำเหมือนเดิมช่องนี้นะคะ ผ่านตรงนี้ อ้อม ผ่านได้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงช่องนี้ ผ่านสองช่องนี้นะคะ แล้วก็อ้อมได้ แล้วก็พัน เราจะเห็นว่า อย่างที่บอกนะคะ การประคองได้นี่สำคัญ อันนี้ก็คือเรามีความชำนาญเล็กน้อยแล้วเนี่ย เราไม่ต้องพันแบบไหนก็ได้ สามารถที่จะประคองได้ ด้วยนิ้วก้อยนิ้วเดียวได้ด้วยนะคะ หรือบางคนก็พันนี่นี่อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้ก็ได้ นะคะ ก็ไหมก็จะลื่นออกมา เป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือการถัก X ในแถวที่สอง นะคะ นะคะนี้หลักสุดท้ายก็คือช่องนี้นะคะ ให้สังเกตให้ดีนะคะ ช่องนี้นะคะเราแทงเข้าไป ผ่านสองห่วงนี้นะคะ นี่นะคะเป็นหลักสุดท้ายพันได้ ดึงออกมา นี้ก็คือจบแถวที่สอง งั้นแต่ละแถวนี้จะทำเหมือนกัน ขึ้นต้นด้วยโซ่แล้วก็ถักในหลักสุดท้ายให้ให้ครบนะคะ เราถักขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าแนวด้านข้างนี้จะตรงนะคะ จะต้องตรงเป็นแนวเราถึงจะถักได้ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองมานับดูว่าเรามีกี่หลักนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็นับได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ ทุกแถวต้องเท่ากันคือมี สิบห้า หลัก ลายคอทอหรือ X นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองฝึกถ้าเราจะจบงานเราก็ตัดด้ายตรงนี้ออก แล้วดึงห่วงไปแล้วใช้เข็มเก็บงานอีกครั้งหนึ่ง